ครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปตามหาน้ำนะครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่าผมจะหาเจอหรือเปล่านะครับ ตรงนี้น่าจะเหมาะแล้วนะครับทุกคนเพราะว่า จะได้บำรุงร่างกายนะครับทุกคน ก็เราอย่าห่างไกลกับเพื่อนฝูงนะครับทุกคน นี่ก็เดินทางแล้วนะครับ ซึ่งพี่ดาวเนี่ยก็จะ นำทางเรานะครับคืออย่าส่งเสียงดังมากเกินไปนะครับเพราะว่า มันจะอันตรายต่อเราได้นะครับ
ก็ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วนะครับ บรรยากาศยินเสียงประหลาดประหลาดนะครับทุกคนเมื่อกี้ผมได้ยินหมาหอนนะครับทุกคน
ก็การนอนในรูปแบบแบบนี้นะครับผมแนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยอย่า ทำดีกว่านะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับเพราะว่าจะทำให้เราไม่สบายได้นะครับโอ้ทุกคนผมก็ได้เจอกับรอย อะไรก็ไม่รู้นะทุกคน นี่เลย นี่นะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนแบกเป้นะครับ ก็วันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้อยู่ที่ป่าลึกแห่งหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นป่า ผสมนะครับก็จะมีไผ่แล้วก็ต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่นะครับมันเป็นป่าผสมผสานกันนะครับแต่จะเรียกว่าป่าดิบชื้นก็ไม่ใช่นะครับทุกคนวันนี้นะครับผมเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมก็ได้มากับพี่ดาวนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมพี่ดาวจากช่องดาวไลฟ์สไตล์นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นคุณลุงนะครับคุณลุงเนี่ยลงไปตักน้ำดื่มน้ำหรือเปล่าอยู่ข้างล่างนู่นเลยนะทุกคน ก็วันนี้เราทั้งสามคนเนี่ยก็จะมาตั้งแคมป์ ใช้ชีวิตในป่านะครับจะกี่วันกี่คืนเนี่ยเดี๋ยวพี่ๆเนี่ย ลุ้นกันเลยนะครับ ครับผม เดี๋ยวเราจะพักผ่อนก่อนนะครับแล้วก็เราจะไปหาที่ตั้งแคมป์ที่เหมาะสมแล้วก็ปลอดภัยที่สุดสำหรับเราทั้งสามคนนะครับ ครับผม ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงจะครึ่งแล้วนะครับเพื่อนครับ บรรยากาศที่ป่าแห่งนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะ วังเวงแล้วก็ เหงาสุดๆเลยนะทุกคน ก็โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะหุงข้าวนะครับณตอนนี้นะครับคุณลุงกับพี่ดาวเนี่ยก็น่าจะไปทำธุระส่วนตัวของเขานะครับ ก่อนอ่าระหว่างที่เขาทั้งสองเนี่ยไปทำธุระนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะหุงข้าวรอเลยนะครับตอนนี้ผมก็ได้อ่าก่อไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปหาแหล่งน้ำเลยนะครับเพราะว่าเพราะว่าตรงนี้นะครับผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีน้ำนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปตามหาน้ำนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปหาแล้วก็หุงข้าวกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยก็จะลงไปหาน้ำนะครับ ซึ่งน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากมากๆเลยนะครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่าผมจะหาเจอหรือเปล่านะครับ คุณลุงบอกว่าโอ้ทุกคน นี่รอยอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน นะรอยสัตว์ป่านะครับ คุณลุงบอกว่าน้ำเนี่ยจะ เอ่อลงไปข้างล่างนะทุกคน ถ้าลงไปข้างล่างเนี่ยเจอน้ำนะครับ โอ้ไม่มีน้ำเลยนะ ไม่มีสยดเลยนะทุกคน ถ้าไม่มีน้ำก็คือ เดสมอเร่นะทุกคน ค่ำคืนนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไป อ่าโอ้ผมเจอแล้วน้ำอยู่ฝั่งนู้นเลยไกลมากๆนะทุกคน โห น้ำนี่เลยนะทุกคนโอ้โห คือแบบว่า น้ำนะครับทุกคน ทุกคนลมเนี่ยมาแรงมากๆเลยนะทุกคน ตอนแรกผมก็นึกว่าฝนนะ โอเคผมคิดว่าผมจะ สาวน้ำข้าวตรงนี้เลยนะ ตรงนี้น่าจะเหมาะแล้วนะครับทุกคนเพราะว่า ไปข้างล่างก็ คงไม่ได้แล้วนะ โอเคโอเค โอเค โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคน ผมก็สาวน้ำข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ กลับไปหุงข้าวกันเลยนะครับทุกคน การที่จะมาอยู่ในป่าแบบนี้นะครับ ไม่ว่าเจอน้ำในรูปแบบไหนเราก็ต้องกินนะครับเพราะว่า เอ่อเดี๋ยวเราอดตายนะทุกคน เอาจริงๆนะครับทุกคน การมาครั้งนี้ก็เหมือนกับว่า มาใช้ชีวิตรอดในป่านะครับทุกคน อันไหนที่กินได้ก็กินเถอะนะทุกคน ใครโลกสวยก็ ดูผ่านไป เลื่อนผ่านไปนะ ส่วนผมตอนนี้ไม่โลกสวยแล้วนะครับทุกคน เพราะว่า ในป่าถ้าไม่มีอาหารกินเนี่ย เราก็ไม่รอดนะครับทุกคน โอเค ทุกคนครับก็ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็พี่ดาวกับคุณลุงเนี่ยก็ได้กลับมาแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราทั้งสามคนเนี่ยก็ได้แกงเนื้อหมูนะครับ ซึ่งเรานำมาจากที่บ้านนะครับเพื่อนครับ เพราะว่าการเที่ยวในป่าเนี่ยอันดับแรกเลยถ้ามี เนื้อนะครับก็จะดีมากๆเลยนะครับ จะได้บำรุงร่างกายนะครับทุกคน ก็โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราทั้งสามคนเนี่ยก็ต้องขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะมืดกว่านี้นะครับเพราะว่าถ้าบรรยากาศมืดเนี่ยเราไม่มีโคมไฟนะครับ แล้วก็โคมไฟมีนะครับแต่โคมไฟเนี่ยไม่เพียงพอกับ การใช้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยนะครับทุกคนครับก็ตอนนี้เนี่ยเราทั้งสามคนก็รับประทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราทั้งสามคนเนี่ยก็จะไปหาที่ตั้งแคมป์นะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับมันไม่ใช่ที่ตั้งแคมป์ที่เราจะนอนตรงนี้นะครับ
เพราะมันไม่มีน้ำบริเวณนี้
ใช่อีกอย่างก็ไม่มีน้ำด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาที่ตั้งแคมป์ที่นอนกันเลยนะทุกคน เราจะเดินในช่วงเวลากลางคืนนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยมาลุ้นกันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปกันเลยนะครับผม เวลาที่เราเข้าป่านะครับ เราเดินทางเวลากลางคืนเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ เราอย่าห่างไกลกับเพื่อนฝูงนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นคำแนะนำของผมนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมกับคุณลุงเนี่ยก็อยู่แล้วนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะรอ พี่ดาว ตรงนี้เลยนะทุกคน เพราะว่าการเดินเวลากลางคืนเนี่ย ถ้าไม่ชำนาญจริงๆเนี่ยอาจหลงได้นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเรารอพี่ดาวกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคน เราทั้งสองคนเนี่ย ก็ได้ เดินทางแล้วนะครับ ซึ่งพี่ดาวเนี่ยก็จะ นำทางเรานะครับแล้วก็คุณลุงเนี่ยจะอยู่ข้างหลังนะครับ ก็เป็นการเดินทางที่ ค่อนข้างที่จะอันตรายเลยนะทุกคน ถ้าเราไม่ชำนาญใน พื้นที่นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะทุกคนคุณลุงเนี่ยเดินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเดินทาง ไปหาที่ตั้งแคมป์กันเลย ตอนนี้ ก็มีล้มบ้างนะครับทุกคน ล้มลุกคลุกคลานเลยนะทุกคน ไป ทุกคนครับก็ตอนนี้เนี่ย เราทั้งสามคนก็ได้มือได้มาอยู่ที่จุดจุดหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นเอ่ออะไรนะ เป็นผาขาวผา ผาภูเขานะ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ยอดนะครับแล้วก็ไม่ใช่หุบนะครับแต่เป็นอยู่ระหว่างหุบกับเขายอดเขานะครับทุกคน ก็ผมคิดว่า ค่ำคืนนี้นะครับเราทั้งสามคนเนี่ยก็จะนอนกันตรงนี้เลยนะครับต่างคนต่างก็จะผูกเปลกันในบริเวณแห่งนี้เลยผมคิดว่าเดี๋ยวผมเองเนี่ยก็จะผูกเปลระหว่างตรงต้นนี้กับต้นนี้ดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาผูกเปลกันเลยนะครับ โอเคทุกคนผมคิดว่าผมน่าจะ นอนได้แล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะผูกตรงนี้ให้ต่ำลงกว่า นะครับเพราะว่า ปริมาณ ไม่พอในการหลับนะทุกคน น่าจะได้อยู่ตรงนี้ โอเค โอเคทุกคน มา ทุกคนครับก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ผูกเปลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเคในค่ำคืนนี้เราก็จะนอนตรงนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเนี่ยจะอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ย ได้ฟังแล้วก็ได้ชมกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มแล้วนะครับเพื่อนครับ ก็บรรยากาศที่นี่นะครับค่อนข้างที่ดีมากๆเลยนะครับ การที่เรามาอยู่ในป่าลึกนะครับเพื่อนๆครับอันดับแรกเลยนะครับ คืออย่าส่งเสียงดังมากเกินไปนะครับเพราะว่า เอ่อมันจะอันตรายต่อเราได้นะครับ ก็ตอนนี้นะทุกคน พี่ดาวกับ คุณลุงเนี่ยก็อยู่ฝั่งนู้นเลยน่าจะ เข้านอนแล้วนะครับทุกคนส่วนผมเนี่ยก็ยังไม่ยังไม่นอนนะก็อีกสักครู่หนึ่งเนี่ยผมจะนอนแล้วนะครับ ก็ก่อนที่ผมจะเข้านอนนะครับทุกคนผมเนี่ยก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการเดินเข้าป่านะ เวลาที่เราเข้าป่า ในที่ใดที่หนึ่งนะครับ เราอย่าไปลบหลู่นะครับ หรือไม่ก็เราเราอย่าไปพูดคำหยาบคาย คำอัปมงคลที่ไม่ดีต่อเรานะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นคำเตือนเป็นหัวข้อเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็โอเคครับในค่ำคืนนี้ผมเนี่ยก็ต้องขอนอนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ อ๋อในค่ำคืนนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็จะอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ย ได้ชมได้สัมผัสแล้วก็ได้ฟังกันนะครับ โอเคครับในค่ำคืนนี้ต้องขอนอนไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้เช้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ทุกคนครับก็ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วนะครับ บรรยากาศในป่านะครับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ก็เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงประหลาดๆนะครับทุกคน เมื่อกี้ผมได้ยินหมาหอนนะครับก่อน ตอนนี้นะทุกคนก็ ไม่รู้จะอธิบายอะไรดีนะทุกคนแค่จะมาตื่น ตื่นขึ้นมามาอธิบายแล้วก็ อัปเดตอัปเกรด สถานการณ์ในป่าแห่งนี้นะทุกคน ก็โอเค อย่างไรก็ตามเดี๋ยว ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ อัปเดตแล้วก็มาอธิบายให้พี่ๆเพื่อนเนี่ย ได้ดูกันนะครับ โอเคครับค่ำคืนนี้ก็ ขอนอนต่อนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าเลยนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ก็เช้าวันใหม่วันนี้นะครับ อากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะทุกคน ก็บรรยากาศเมื่อคืนนะครับ ถามว่าหนาวไหมก็ไม่หนาวนะครับเลยจะเริ่มหนาวเนี่ยประมาณสักตีสี่ตีห้านะครับเพื่อนครับ นี่นะครับพี่ๆเพื่อนครับอ่าในการนอนแบบไม่มีไฟชิดคุม แล้วก็ใบกล้วยคุมนะครับ ก็การนอนในรูปแบบแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยอย่า ทำดีกว่านะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริง ๆนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเราเดินทางเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็ มันเริ่มที่แบบว่าไม่มีเวลาที่จะคุมไฟชิดแล้วนะครับ เราเลยจำเป็นที่ต้องนอนในรูปแบบแบบนี้นะครับ แต่การนอนในรูปแบบแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะไม่โอเคสำหรับการเที่ยวป่านะครับเพื่อนครับ เพราะว่าเวลาที่น้ำค้างตกลงมาเนี่ยจะทำให้เราไม่สบายได้นะครับ นี่ก็จะเป็นคำแนะนำของผมนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยโดยสัดส่วนใหญ่แล้วนะครับ เวลาเข้าป่าเนี่ยก็จะมีไฟชิดคุม หรือมันก็ใบไม้ใบหญ้า ใบกล้วยใบตองพวกนี้คุมนะครับ ครับผมก็ผมจะใช้ในรูปแบบแบบนั้นนะครับ แต่ในรูปแบบแบบนี้ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ ไม่มีด้วยนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริง ๆนะครับ ก็เช้าวันใหม่วันนี้พี่ดาวกับคุณลุงก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้ว คุณลุงเนี่ยส่วนออยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับ พี่ดาวก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ทุกคน ครับผมก็โอเค เดี๋ยวเช้าวันใหม่วันนี้นะครับ ผมเนี่ยก็จะเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ระหว่างที่การเดินทางกลับบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยติดตามชมแล้วก็ลุ้นกันต่อไปนะครับผม
นี่
นี้นะครับทุกคน เราทั้งสามคนก็ เดินขึ้นเขาเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ โอ้ทุกคนผมก็ได้เจอกับรอย อะไรก็ไม่รู้นะทุกคน นี่เลย นี่นะ ไม่รู้ว่าเป็นรอยอะไรกันแน่นะครับทุกคน ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราจะก็ พูดอะไรไม่ออกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นเขา กันเลยนะทุกคน ไป ทุกคน นี่ก็จะเป็นการเดินป่านะ ขึ้นเขาแล้วก็ลงเขานะครับ พี่ดาวกับเอ่อ คุณลุงเนี่ยอยู่ข้างหลังนะทุกคน ก็นำทางนะครับ เราต้องขึ้นเขาลูกนี้ลูกหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวก่อนที่จะขึ้นเนี่ยเราก็จะ เอ่อ ลงมาตรงนี้ก่อน โอ้รอยสัตว์ป่าเยอะแยะเลยนะทุกคน นี่เลย คุณเห็นหรือเปล่านะทุกคน เหมือนคล้ายๆหมูป่านะทุกคน ที่มา สีอะไรสักอย่างนี่ ครับผม โอเค ครับทุกคนก็ตอนนี้ผมเนี่ย ก็ได้ขึ้นเขา ลูกใหญ่เลยนะทุกคน ถึงยอดนู่นเลยนะ แล้วก็ ถ้าเทียบกับข้างล่างนู่นนี่ก็ไกลพอสมควรอยู่นะครับ ก็ถึงยอดนะครับทุกคน ก็โอเคครับเพื่อนๆครับผมคิดว่า คลิปวิดีโอน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน จากนี้ไปก็คงไม่มีอะไร ให้อัปเดตแล้วนะครับ ก็หากพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบ คลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมพี่ดาวแล้วก็คุณลุงด้วยนะครับ โอเคครับทุกคน ก็เดี๋ยว หลังจากนี้นะครับ เราก็จะขึ้นเขาเลย แล้วก็จะขอลาพี่ๆเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ